ค่ะ
เขามาเล่นเกมกันกันเจ้าของเล่นได้นี่ให้ไปเลยนี่พันหนึ่งนี่ ให้หยิบสองเทียปากกานี่ให้เงินอยู่ข้างนอก ระบาดนี่ปากกานี่ให้มันอยู่แบบเก่า ให้มันอยู่คือจังสีจังสีสิอยู่ทั้งนี้หรือทั้งนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เธอสิมีปัญญาเฮ็ดได้นี่ คันคันเจ้าของเฮ็ดได้นี่หยิบปากกาสองเทียนี่ ให้เลยนี่เงินพันนี่
ไม่แย่ไม่แย่บัวจอไปใส่
โอ้โอ้โอ้ลืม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  เอ้ยโบโบโบนี่ เรียบร้อยแล้ว เอาเล่นบัน ขีดคักคัก มันอยู่รูปเดิมบ่ละบัดนี่ แหม่มันอยู่บ่รูปเดิมกับกระเฮ็ดหาให้เวลาสองนาที เอาเบิ้งเล่นเบิ้ง มันอยู่รูปเดิมอยู่บ่ปากกามันอยู่รูปเดิมบ่
ไม่ใช่
โอ้ย เป็นตาได้เงินพันแท้ <laughs> โอ้ ย้อนเหรอแม่บอก เอาไหม กลับไปจับแต่ตัวเก่า ลูกลูกมันเป็นจังไดลูกมันอยู่จังได ลูกมันอยู่จังไดบ้านี้เอามาจังไดมันจังสิคือเก่าเงินกันอยู่ข้างนอกให้เงินอยู่ข้างนอก อยากมาจังได ให้มันสิเป็นคือเก่าบ่ขันเอาไปวางหุ่น บ่ได้ เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้
คือไม่อยากแห้งแต่คะ
มันบ่ยากดอกคันมีหัว
เล่นบ่เป็นค่ะ
มันอยู่นอกอยู่บ่บานเงินน่ะ จับหลายเทียแล้วเขาให้จับแค่สองเทีย ได้ละบ่ เอากี่ได้ให้เบิ่ง บ่แมน มันบ่แมนแบบนี้บ่แมนมันยังคือเก่าอยู่ ย้อนมาแม่นบอกมันยังอยู่ทางในอยู่ด้วยนะบ่ได้อยู่ทางนอก มันยังอยู่รูปแบบเดิม เห็นบ่ได้แม่นบ่ ยายสิเสลยได้บาดนี่ เบิ่งเด้อบาดนี่ เทียหนึ่งเด้อนี่ นี่เทียหนึ่ง นี่เทียสองเห็นบ่ เห็นบ่ยายเห็นได้
บ่ได้อยู่เลย
<laughs> เห็นบ่งั้นกันอยู่ข้างนอกแล้วน่ะ เห็นบ่ <laughs> บาย